ธูปแตกผ่าครึ่งนะคะทุกคน
เอ้ยไอ้สามเก้าอ่ะ มันอาจจะกระดก
ฟังเขาเขาว่า
ก็เลย ก็เลยไปซื้อสามหกด้วย
อื
ก็เลยก็เลยถูกสามหกไง
ม ค่ะ
เออแล้วเออหกสามทีนี้เราก็
ค่ะ
เราก็พอเราถูกหกสามปุ๊บเราก็ลืม
ครับ
แล้ววันนั้นถูกเก้าศูนย์ข้างล่างด้วย
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ลืมลืม
นี่นะครับนะท่านผู้ชม
งวดงวดนี้เขาถูกสามตัวหน้ามาหกใบ
หกใบสาม
อืม
หกใบมันเท่าไหร่ล่ะสองหมื่นสี่เก้า
สอง
เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วด้วย
ศูนย์ ซื้อแล้ว
ซึ่งตรงกับเลขที่จุดธูปเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ
ใช่เพราะแล้วฝันฝันว่าขับรถตัวเองวันนี้มาฝัน
้
ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถป้ายอะไรครับ
เก้าเก้าแปดแปด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ อู้นะคะ คุณแม่ท่านนี้ได้นำเอ่อ
ไปโลก
เรียกอะไรอะสบายเนาะ
ไปโลก
เป็นผ้าทลายดอก
ระวังนะ ระวังนะนี่นะแกอ้วนด้วยนะพ่อปู่
มาห่มให้กับปู่องค์ดำนะคะ
เอาผ้า ผ้านี้มาฝากพ่อปู่แล้วนะ เดี๋ยว
ก็
กลับไปขอโทษใหญ่ๆนะพ่อปู่
ครับครับ
อ๋อ
นะ ขอ
จะคล้องเฉย
ขอถูกหกสิบล้าน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกหกสิบล้านแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะเอามาถวายพ่อปู่ล้านหนึ่ง
อืม โอ้
ขอปู่ต้องขอเยอะๆไว้ก่อน ไปขอน้อยๆทำไมล่ะ ไหนๆมาแล้ว ใช่ต้องขอเยอะๆไว้ก่อน
คุณแม่ทำไมถึงได้นำผ้ามาผูกให้กับปู่คะ
ค่ะ
ทำไมถึงได้นำผ้ามาผูกให้กับปู่คะแม่
ก็ถูกอ่ะ
ถูกโอ
ๆโอ้
ได้
้
แม่ได้โชคนะครับคุณแม่ได้บนไว้เปล่าครับ
ได้โชค
ไม่ได้บน
ได้บนไว้ไหมคะ
โอ้ยพระ
โอ้
โอ้
ร่วง
ครับครับก็เลยได้โชคแล้วก็เลยนำมาถวายนะครับเนาะ
ระวังนะคะ อืม
นะครับนำได้นำผ้าคล้องคอนะครับปู่นะครับ
เดี๋ยวเอาเอ้ยเอา เอาน้ำมาตั้งแล้วป่ะ
ครับครับนี่นะครับ
ผ้าของคอปู่
คุณแม่มาจากไหนครับคุณแม่
เออมาจากประจวบอะค่ะ
อืม
โอ้คุณแม่มาจากประจวบนะครับอืม
มาจากประจวบคีรีขันธ์เลย
ไม่พอดี
ครับ
ฝัน ฝันว่า
ครับ
ฝันว่าไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ แล้วพอฝันก็ไปยืนอยู่ตรงนู้นน่ะแล้วก็
ครับ
งวดนั้นน่ะ
เปิดไม่ออก
งวดนั้นเราก็ตีห้าสามห้าเก้าใช่ไหม
ครับ
ตีสามห้าเก้าใช่ไหมทีนี้
ค่ะ สามห้าเก้าโอ้
เออแล้วทีนี้เราก็บอกว่าไอ้สามเก้าอ่ะ มันอาจจะกระดก
ครับ
ก็เลย ก็เลยไปซื้อสามหกด้วย
อื
ก็เลยก็เลยถูกสามหกไง
ม ค่ะ
เออแล้วเออหกสามทีนี้เราก็
ค่ะ
เราก็พอเราถูกหกสามปุ๊บเราก็ลืม
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนั้นถูกเก้าศูนย์ข้างล่างด้วย
อ
อ๋
แล้วเราก็
ืม
อครับ
ลืมลืม
ครับ
พอนั้นออกตรงๆเลย
อืมครับ
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
เก้าห้าโอ้สามตัวก็ถูกครับคุณแม่
คุณแม่ได้ถูก
สามตัวไม่ถูกมันลืม
โอ
อ๋อ
้ครับครับ
มันลืมเพราะงวด
ลืม
ลืม
งวดที่แล้วอ่ะงวด
ครับ
ออก งวดที่ออกสามหกตอนสามหกนะซื้อไปตัวละพัน
ค่ะ โอ้
<laughs> ตอนนี้มันไม่ออกมันออกสามหกพอเราถูกสามหกปุ๊บเราก็ลืมไปดิ
ค่ะ อื
เออแล้วงวดนี้ก็
ม
ออกมาตรงๆเลยอืม
ค่ะ อืม
นี่นะครับ เป็นโชคลาภของคุณแม่นะครับคุณแม่เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมครับ
บนล่างเลย
มาครั้งสองแล้ว
โอ้ครั้งสองโอ
ครั้งที่สองโอ้
ครับมา
มา
้
เบิกเนตรกับอาจารย์แล้ว
ไม่มามาครั้งสองแล้วก็มาครั้งสองแล้วก็กลับไปก็ถูก
ครับ
ถูกเลขท้ายสามตัวหลังอะที่ออกหนึ่ง
อืมครับครับ
หนึ่งเก้าหกอะ
หนึ่งเก้าหกอ๋อค่ะ
ที่ออกหนึ่งเก้าหกอะถูก
ค่ะเอา
นี่นะครับ
แล้วงวดนี้ก็ถูก
งวดนี้ก็ถูกเหรอคะคุณแม่โอ
งวดนี้ก็ถูก
อ๋อนี่เป็นบุญบารมีเป็น
้ได้เยอะไหมคะแม่
ก็
นั่นจริงๆนะความศรัทธาจริงๆนะครับนะท่านผู้ชม
ก็ งวดงวดนี้เขาถูกสามตัวหน้ามาหกใบ
หกใบสามตัวหน้าโอ้โห
อืมครับ
หกใบ
ค่ะ
นี่นะครับ
เป็นเงินเท่าไหร่นะคะคุณแม่
หกใบมันเท่าไหร่ล่ะสองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่อืม
อ่า สองหมื่นสี่
นี่นะครับ
มาจากประจวบเลยเหรอคะ
ปรานบุรี
อยู่ปรานบุรีอ๋
อยู่ปรานบุรี
คุณแม่มาจากปรานบุรีนะครับ
อ
ได้นำผ้า
ไม่เราพอดีพอดีเช่าเช่าเช่าพ่อปู่
โอ้
องค์จำลองอ่ะ
องค์จำลอง
บูชาปู่องค์ดำองค์จำลองไปด้วยไปไว้ที่ไหว้ที่บ้านนะครับนะ
ใช่ไป ไปไว้ที่บ้าน
อื
โอ้นี่นะครับ
มบูชาปู่ไปไว้ที่บ้าน
เออ ใช่
แล้วก็งวดเนี้ยคุณแม่ชอบเลขไหนที่สุดคะ
งวดนี้เหรอ
ค่ะ
งวดนี้งวดนี้ก็ยังไงอ่ะงวดนี้ก็ซื้อตัวเดิมอ่ะสามห้าเก้าสามเก้าห้าเพราะ
ซื้อตัวเดิม
อืม
ข้างล่างไอ้ห้าเก้าเก้าห้ามันยังไม่ออกอ่ะข้างล่างอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออข้างล่างยังไม่ออกแต่ข้างบนมันออกแล้ว
ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็จะตามตัวเดิม
ก็ตามตามตัวเดิม
สามเก้าห้าสลับกันเอา
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวไปไหว้แม่ไม่ยาก
ค่ะค่ะ
นี่นะครับคุณแม่ก็โชคดีจากประจวบนะครับนะครับ
คุณแม่โชคดีจากประจวบเนาะ
เป็นความ ศรัทธาจริง ๆ นะครับเชื่อในศรัทเชื่อมั่น่และศรัทธาในสำหรับผู้ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับว่าอาจารย์
อืม ใช นำของไหว้นะคะหนู
นะครับ
เต็มถุงใหญ่นะคะมาเลย
ก็นำผ้าและพวงมาลัยนะครับมา
มีดอกไม้นะคะมีผ้าเนาะมาไหว้ปู่องค์ดำย่ามณีจันทร์แล้วก็ปู่อนันตะแล้วก็ย่าอุสาวดีด้านหน้าด้วยนะคะเมื่อสักครู่เนาะ
มอบให้นะ
ใช่ทำน้ำว่านด้วย
โอ้คุณแม่ก็มีโรงงานทำน้ำหวานด้วยค่ะได้นำมาถวายปู่
ทำน้ำว่านน้ำน้ำว่านน้ำว่านเคยทานไหม
น้ำว่านเนี่ย
น้ำว่าน
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหรอเดี๋ยวเอาในลังอะมาให้น้องเขาลองทานดู
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ให้น้องผู้หญิงนะ
อ่า
เดี๋ยวมาถวายแม่ย่าด้วย
อืม
ไปจุดธูปบอกทีเดียวนะ คล้องคล้องคล้องไปเลยดิคุ้มไปเลย อ๋อตรงนี้ก็ได้เนอะเออเราก็โง่อ่ะน้องโหนั่นได้ไหม
โอ้ค่ะ เราจะมาโหมให้กับย่ามณีจันทร์ด้วยนะคะโอ้สวย
สวยเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
สวยมากเลย
พี่พี่พี่คลายอย่างนี้ก่อนดิคลายอย่างนี้ก่อนดิคลายอย่างนี้ก่อนทางโน้นนะ
จะห่ม
เออผม
ช่วยกันตัว
ค่ะถึงแล้วค่ะ
สูงเหลือเกิน
ได้ไหม อ่ะ
เข้ามาตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกลับไปมีโชคมีลาภแล้วเดี๋ยวจะ
เข้ามาตรงคอนก็ได้มั้งครับ
มาหาแม่ย่าใหม่ แม่ย่างวดหน้าขอหกสิบล้านนะ
ค่ะ
ขอหกสิบล้านนะเดี๋ยวจะมาถวายแม่ย่าล้านหนึ่ง
อื ม ถูกกี่งวดติดแล้วคะคุณแม่
ฮะ
ถูกกี่งวดแล้วคะแม่
ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด <laughs> โอ
ถูกทุกงวด้
ก่อนมานี่ฝันอะไรไหมคะ
ฮะก็
ก่อนมา
ก็ ก็ฝันว่าขับรถที่บ้านอะ
ขับรถที่บ้านทะเบียนรถอะไรคะแม่
แปดแปดเก้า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 แปดแปด
แปดแปดเก้าเก้าโอ
ค่ะ
อืม้
เก้าเก้าแปดแปด
แปดเก้าตรงกับอาจารย์
งวดงวดนู้นงวดนู้นก็ ถูกห้าแปด ถูกห้าแปดแล้วก็
อืม ค่ะ
มาถูก ไอ้แปดเก้าเก้าแปดอีก
โอ้ ค่ะ
ถูกแบบว่า ถูกทุกงวดอะถูกเล็กถูกน้อย
ถูกทุกงวดเลย
นะครับคุณแม่ก็ได้นำผ้า
ถูกน้อยถูกใหญ่อะไร
ค่ะ
มา
ถูก
ของคลุมให้ย่ามณีจันทร์เหมือนกันนะครับแล้วก็ย่ามณีจันทรานะครับ
ค่ะ
วิจุลามณีอะไรนี่ครับชื่อยาวนะครับชื่อเพราะด้วยนะครับแต่
ของเสร็จเรียบร้อย อ่าได้นำ
ก็ที่บ้าน
บางครั้งก็
ผ้ามาคลุม
ที่บ้านก็บูชาอยู่
โอ้นี่นะ
อืมที่บ้านของคุณแม่ก็บูชาปู่องค์ดำ
ค่ะบูชาปู่องค์ดำกับ
คุณแม่ก็บูชานับถือพญานาคอยู่นะครับให้โชคนะครับนะ
บูชากับ ใช่แม่ย่า
โอ้นี่พี่ทักดูนี่กำไลของแม่
อืมอืม
อุ้ยสวยมากเลย
ก็
อืม
ในงวดที่ออกเก้าแปด
ค่ะโอ้โห
อืมครับ
ที่ซื้อที่ถูกเก้าแปดอ่ะ
ครับครับเก้าแปด
โอ้ที่ถูกเก้าแปดอืม
เนี่ย ที่ถูกเก้า
งวดที่
มีหลักฐาน
แปด
ออกเก้าแปด
ด้วยนะครับ
แล้วก็ งวดนั้นถูก เดี๋ยวนะ งวดนั้นก็ถูกหกหนึ่ง
โอ้หกหนึ่งก็ถูกแล้วคะ
อืม คุณแม่บอกว่า
ถูก
คุณแม่อือ
อันนั้นได้หลายใบเลยนะครับเนาะ
ถูก
หือ
ถูกทุกงวดแหละ
โอ้
หกหนึ่ง
ถูก ก็
หลายใบมากเลย
นี่นะครับคุณแม่ผู้โชคดีนะครับถูกแทบทุกงวดนะคุณแม่บอกดวง
คนดวงเฮง
ค่ะในเก้าศูนย์ก็ถูก
เฮงนะครับ มาครับ
เก้าศูนย์เก้าศูนย์ก็ถูก
ถูก
นี่นะครับ
เป็นเลขที่
ถูก
อืม
แบบดนจิตดนใจอยากซื้อเหรอคะแม่
ใช่ถูกเอง
ถูกเอง
ครับ
แบบว่าเออแบบว่าฝันบ้างอะไรบ้างแล้วก็
อืม
ครับ
ค่ะ
มา เราก็มาตีเองอะเนาะ
อืม
เราก็มาตีเอง
เหมือนว่าเราม
ค่ะ
เนี่ยี
สื่อกับทางนี้นะครับมีทางโชคลาภนะครับ
งวดงวดงวดนี้ถูกแค่นี้
อ๋อ
งวดนี้ถูกแค่นี้ถูกห้า
ค่ะ
ห้าแปด
ห้า
อืม
เก้า
แปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
อืม
ค่ะสามตัวท้ายเหรอคะ
ครับ
สามตัวท้าย้
โอ กี่ใบคะน่ะสิบ
หกใบ
หกใบอ๋อ
ถูกหกใบฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเย็น
ครับ
เดี๋ยว
จะมาถึงแล้วเนาะครับ
เดี๋ยวใจเย็นเย็นไม่ต้องรีบ
ค่ะแล้ววันนี้รอเจออาจารย์ไหมคะแม่
อืม
มาไกลนะก็ต้องรอเจอนะครับเนาะ
ฮะ
ครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนว่านั่นไหมเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปแวะที่พ่อปู่ศิลาอีก
อ๋อจะไปที่พ่อปู่ศิลาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะวันนั้นน่ะเดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู
ค่ะ
วันนั้นน่ะไปมาวันแรกเลยนะ
มาวันแรก
มาวันแรกเลยนะเข้าไปไหว้เข้าไปไหว้ในถ้ำ
ค่ะ
เข้าไปไหว้ในถ้ำ
อืม
ก็เหมือนว่า เออเนี่ยเนี่ยแม่ย่ามารับ
ครับ
เนี่ยที่เข้าไปไหว้ในถ้ำมาวันแรกอ่ะ
อืม
โอ้นี่นะครับเป็นรูปมี
เนี่ย ใช่ก็นี่ไง
รูปพญานาคควัน
อื
ก็เหมือน
หมอกนะ
มเป็นควัน
เออแต่แต่
หัว
เนี่ยเนาะ
ในนั้นอ่ะแต่ในนั้นไม่มีฟันนะ
พญานาคนะครับ เนาะแต่ถ่ายรูป
อ๋อ
ใช่
เห็นเนาะ
ใช่ก็เนี่ยไปเปิดดูอ้าว
อืมครับ
เนี่ยแม่ย่ากับปู่มารับนี่หว่า
นี่นะครับ
อ๋อ
เนี่ยเขาเข้าไปดูในนู้นนะ
ค่ะใน
เข้าไปดู
อืม
ถ้ำเนาะ
ที่ในถ้ำอ่ะ เนี่ย
นี่นะครับ
เออแต่อีกคนที่มาด้วยอ่ะเขาถ่ายแล้วไม่มี
อืม อ๋
ครับ
เออเนี่ยมี
อ
อืม
เราอ่ะเนี่ย
ครับครับมองเห็นเหมือนเลยนะครับนั่นเป็น
มีที่
เนี่ยเหมือนท่านมา
พญานาคเลยนะครับเสียนพญานาคเลยนะครับ
อืมใช่เป็นเศียรพญานาคขึ้นมา
อ๋อ ท่านมารับเราอ่ะ
ครับมารับคุณแม่ถึงมีโชคมีลาภตลอดนะ
ค่ะ
ใช่
ครับครับทุกงวดเลยนะครับ
ใช่เนี่ย
ครับ
เนี่ย
ถูกแทบทุกงวดเนาะ
ต้องมี ครับ
เออนี่ไงแต่แต่เราสงสัยว่าข้างในอ่ะมันไม่มี
ครับ ครับอืมครับ
มันไม่มีฟันแล้วทำไมฟันอ่ะมันมาจากไหน
มันทำไมมาจากไหนนะ
ใช่มันมาจาก
ค่ะ
อืมครับ
ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาจากไหนแล้ว
ขอ
อืม
สงสัย
ขอถ่ายนั่นด้วยคุณแม่
ฮะ
ขอรูปเมื่อกี้ขอ
สงสัยเดี๋ยวก่อนนะเราก็ว่าเออสงสัย
หน่อยดิ ครับ
พ่อปู่กับแม่ย่าเนี่ยมารับเราแน่ๆเลย
ค่ะ
เนี่ย
ครับนี่นะครับท่านผู้ชม
เพราะเขา
อืม
คุณแม่ถ่ายรูปนะครับเห็นมีเหมือนพญานาคนะครับ
เพราะ อ่า ใช่เหมือน
ใช่ถ่ายรูป
นี่นะครับในถ้ำนะครับมันไม่มีควัน
เหมือนพ่อปู่กับ
ใช่
หมอกนะครับจริงๆเนี่ยมันมีเงาขึ้น
ใช่
อืม
มาได้ยังไงนะครับต้อง
ค่ะ
ยังสงสัยอยู่
ใช
คุณแม่
เลยเนี่ย่ ยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
คุณแม่อาจจะมีองค์หรือว่ามียานอะไรสักอย่างที่นะครับสื่อทางโชคลาภกับพญานาคนะครับเนาะ
เหมือน เหมือนไม่เหมือนเหมือนเหมือนท่านมารับเราอะ
ครับครับ
เหมือน
อ๋อ
ครับอืมแล้วคุณแม่ก็บอกว่าถูก
ท่านมารับเราอะอืม
ค่ะ
แทบทุกงวดนะครับเนาะ
คุณคุณแม่มาแต่ละรอบเนี่ยคุณแม่ได้เสี่ยงดวงว่าจับปิงปอง
อ่ะครับ
ยังเลยเนี่ยว่าจะมา
หรือว่า
ครับ
ขอจุด
อืมครับ
อ๋อจะมาจุดเลขธูปเหรอคะอ๋อ
ว่า เออว่าจะมา
ค่ะ
จุดธูป
ครับ
หน่อย
ค่ะ
อ่าว่าจะมาจะมาจุดธูปหน่อยว่าเออว่า
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราก็รอดูตามดูเลขธูปคุณแม่
เพราะว่า อืม
ค่ะ
นะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมาจุดธูปหน่อยว่า
อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปของคุณแม่นะคะ
โอเคนะครับ
อันนี้ไงแปดห้า
จาก โอ
อืมนี่ครับ
้
ที่ที่ถูกแปดห้า
คุณแม่
ที่ถูกแปดห้าใช่ไหมคะโอ้เยอะมากเลย
มา อ่าเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ที่ถูกแปดห้ามาเนี่ยเออ
ครับ
อืมค่ะ
ไม่พอไม่หรอกเราอ่ะมีมีมีประจำวันจะไปเขาเรียกอะไรวะประจำประจำวันอ่ะ
อืม
เวลาหวยออกวันไหนเราก็จะดูวันนั้น
อ๋อตารางวันใช่ไหมคะอ๋อค่ะแม่
อ่า ใช่ตารางวันเนี่ย เนี่ยที่ถูกมาเนี่ย
แล้วแล้ว งวดวันที่หนึ่งมีนาคุณแม่ดูมาแล้วมีเลขอะไรบ้างคะ
มีมาแล้วอืมมันมันออกวันศุกร์เนาะ
ค่ะ
มันออกวันศุกร์มันก็มีเด่นนะเด็กเก้าหนึ่งก็ถูก
อ๋อค่ะเก้าหนึ่งอ่าโอเค
เก้าหนึ่ง ถ้าถ้าในนั้นมีนะคือว่าถ้าถ้าในนั้นไม่มีเลขที่เราจะนั่นนะก็คือไม่มี
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะธูปแตกผ่าครึ่งนะคะทุกคนลุ้นตัวสุดท้ายนะคะ
ไม่ชัดแม่ดูในถ่ายในกล้องผมก็ได้
เออเนาะดูในนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
เออ
ถ่าย
ถ่ายเอาในกล้อง
ดีกว่าอืมเก้าหกแปด
แปด
หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ
เก้าเก้าแปดแน่ๆเลยตัวสุดท้ายอ่ะตัวสุดท้ายมันแปด
อืม เนี่ย
ถ้าแปดมานี่เฮเลย
มาก
เก้า
เก้าหกแปดแน่นอน
อี
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันนี่มีธูปแตกด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะแตก
อืมมันแปดอยู่นะ
เนาะ
แน่นอนตัวสุดท้ายอะแปด
เนาะ
ค่ะ
เหมือนแปดเนาะ
ตรงเลขอาจารย์พอดีเลย
ไหนตรงไหน
เหรอเนี่ย
เนี่ยค่ะ
น้องก็ตั้งกล้องไว้เนาะ
เก้าหกเก้า
โอ้แปด
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปไหว้ปู่ศิลา
ใช่ไหมก็
โอ้
จะเอาเอาของไปถวาย
ก็ ก็
พ่อปู่ศิลา
มันจุดสองทูบสองอันเลขเดียวกันนะ
เพราะว่ามานี่ก่อนไงมานี่ก่อนแล้ว เออนี่
ก็ จุดจุดสองอันได้เลขเดียวกัน
นะ
ลุ้นจะเป็นแปดหรือเป็นเก้า
ถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าเก้านะเก้าเก้าตรงรถ ตรงรถที่เอามาเพราะว่ารถอ่ะมันเก้าเก้าแปดแปด
เก้าเก้าแปดแปด
เก้าเก้าแปดแปด
เฮ้ยไม่ใช่สิ
นะหนึ่งหก
แปดแปดเก้าเก้า
ไม่ใช่สิรถรถรถเมล์อยู่ที่บ้าน
ค่ะที่เจ๊ฝันไง
อันนี้รถตู้มา
อ๋อ
ที่ฝัน
เก้าแปดเก้าหกเก้าเนี่ย
เออฝัน ฝัน ฝันว่าขับรถตัวเองอ่ะ
แปด
ฝันว่าขับรถตัวเองอ่ะแล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่แปดเก้าเก้าเก้าแปดไว้แล้วก็ซื้อ
ค่ะ อ๋อ
แปดแปดเก้าเก้า
อ๋อ
เนี่ยเก้าแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เป๊ะเลย
โอ้เก้าหกแปดสวย
เป๊ะเลยเฮ้ยแปดแปด
แปดจริงๆอืม
น้องแปดเนี่ย ตัวเดียวกันเลยเนี่ย
เก้าหกแปด
อ่า หกกับเก้าได้นะเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเก้าเก้าแปดก็ได้นะ
เก้าเก้าแปดก็ได้
เก้าเก้าแปด
ตรงกับเลขฝันเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เก้าเก้าแปดแปด
อ๋อตัด
ไม่ ที่
ไอ้ทูบจะหักแล้วหักหัก ทูบจะหัก
รถแตกไม่ไหวเนี่ย
ถ่ายไว้เนาะเดี๋ยวค่อยไปตัด
อืม
เพราะ เพราะว่าก่อนก่อนจะ ก่อนก่อนหวยจะออกไอ้
โอเค
ไอ้ไอ้สามเก้าห้านะ
ออกก่อน
สามเก้าห้า
มาถ่ายแน่
อ๋อสามเก้าห้า
แล้วแล้วฝันฝันว่ามายืน
ไปเบรกก่อน
มายืนอยู่ตรงนู้นนะ มายืนอยู่ตรงหน้าหน้าออฟฟิศอะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็อยู่ตรงกลางนะพ่อปู่อยู่ตรงนี้แล้วองค์เขียวๆอยู่ข้างๆทีนี้เราก็ตีว่าเอ้ยพ่อปู่อ่ะ
ค่ะ อื ม
พ่อปู่องค์ดำอ่ะเขาสีดำใช่ไหม
เนี่ยดูตอน เลขเดียวกันสองอัน
เราก็ตีเราก็ตีสาม สาม สามเก้าพ่อปู่พ่อปู่ก็เก้าแล้วเนาะ
ครับ
ตัวเราก็ห้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็งวดนั้นอ่ะเราก็ตี สาม สามห้าเก้าสามเก้าห้า
อืมค่ะ
อืม
ซื้อเป็นตัวละพัน ไม่ออกทีนี้ทีนี้เราก็บอกเอ้ย
<chuckles>
ถ้าเก้าอ่ะเก้าอ่ะมันอาจจะกระดกเป็นหกก็ได้นะ
ค่ะ
แล้วงวดนั้นก็เลยซื้อสามหกหกสามไปด้วย
สามหกหกสาม
ครับ
สามหกหกสามมันถูกมา
อืม
อืม
ถูกมาสองตัวบนนะ
ครับ
ค่ะ
เออแล้วก็ถูกข้างล่างมาเ
ค่ะ
แล้วเห็นเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วด้วย
ก้าศูนย์ ซื้อแล้ว
ซึ่งตรงกับเลขที่จุดธูปเลย
ใช่ใช่ใช่
โอ
ใช่เพราะแล้วฝันฝันว่าขับรถตัวเองอ่ะไม่
้
ค่ะ
ไม่ไม่เคย แบบว่าไม่เคยไม่เคยฝันไง
อื
ก็
อืม
ม
มางวดเนี้ยมาฝัน
ป้ายทะเบียนรถป้ายอะไรครับ
ค่ะ
เก้าเก้าแปดแปดไง
เก้าเก้าแปดแปด
เก้าเก้าแปดแปด
อ่า
ตรงกับเลขทูปอีก
อ๋อซึ่งตรงกับเลขธูปอีกเหมือนกัน
ใช่
ใช่
ก็เลยซื้อ
นี่ก็
รถรถ
แปดแปดเก้าเก้า
คือฝันเห็นรถก็เลยซื้อ
ค่ะ
ขับขับด้วย
ลอตเตอรี่ไว้ อ๋
ขับ
ขึ้นไปขับ
อ
อืม
ด้วยรถของเราเองนะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยไม่เคยไม่เคยไม่เคยฝันหรอก
อื
เอา
ไม่เคยฝันหรอกส่วนมากจะฝันเห็นปู่บ่อย
ม อ่าพอเลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ปุ๊บปรากฏว่ามาไหว้ปู่จุด
ค่ะ
ใช่
ธูปก็ตรงกับทะเบียนรถอีก
ค่ะ
ใช่
อือฮึ
แล้วก็ตรงกับ
ทะเบียนรถ
ตรงฝัน
ลอตเตอรี่ที่ซื้อไว้
ใช่
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับทุก
ตรงทุกอย่าง
ใช่แนวทางใช่
คน
เฮ้ยไปแล้ว
อ่ะเผื่อว่าใครอยากจะชอบด้วยเนาะ
อ่า
นะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมหันไปดูธูปด้านนู้นหน่อยตอนนี้ธูปหายไปแล้ว
ธูปหายไปแล้วเพราะว่าแตก
ปู่ให้ดูแป๊บเดียว
ทุบแตกด้วยเนาะ
ปู่ให้ดูแป๊บเดียว
โอ้ เฮ้ยเจ๊อ้อย
อืมนี่หายไปแล้วครับทุกคน
หุยขนลุก
ถ่ายรูปแล้วใช่ไหมเนี่ยมันฝัน
อ่ะ ปิดเลย
อ่ะโอเคค่ะทุกท่าน
ปู่ให้อ่ะตรงกับเลขรถเลยอ่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณใน
ปู่ให้ดูแป๊บเดียวครับ
เออ
ปู่
การรับชม
เนี่ย
ลบออกแล้ว
นะคะ
หายไปเลยเห็นไหม
สวัสดีค่ะ โอ้นี่คุณแม่ใจดีนะคะ
อันนี้คือเป็น
เนี่ยมาจาก
ให้
เอามาจากโรงงาน
จากโรงงานของโรงงานของคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่
นี่โอ้โห
ทำน้ำว่าน
ทำน้ำว่านอ่ะโอ
ไม่เดี๋ยว้จะไปถวายปู่ศิลาด้วย
ค่ะ
อันนี้วางจำหน่ายยังครับคุณแม่
อันนี้อันนี้เหรออันนี้ไม่ได้วาง
ครับ
อ๋อ
ทำแบบว่าเอาไว้ใส่กระเช้า
อ๋อ
ใส่กระเช้า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ใส่
โอ้
ผมอ๋อ
กระเช้าแจก
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ขอให้
เดี๋ยวไปไหว้
น้ำว่านหางจระเข้
ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะ
กำลังได้ค่ะ
สาธุครับคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา
คุณแม่เพิ่นก็ให้
เดี๋ยวเอา
นี่
น้ำว่าน
จะเอาลังเหรอ
เดี๋ยวไปแบ่งกินกัน
อ่า
เอาลังไปก็ได้เอาลังไปก็ได้นะเอาแกยกลังมา
ก็คุณแม่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ดวงเฮงเนาะ
อือฮึใช่
อ่ะนี่เดี๋ยวเอาเข้าไป
ได้โชคเกือบจะทุกงวดเลย
ทุกงวดเลย
ไหว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งเมื่อกี้ก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างบังเอิญมากเพราะว่าเลขธูป
บังเอิญ เลข
โอ้
ตรงกับเลข
ธูป
เออทำไม
ลอตเตอรี่
ใช่
ตรงกับทะเบียนรถที่คุณแม่ฝัน
บังเอิญ
ใช่บังเอิญมาก
ยังไงก็ลองดูเนาะ
อือฮึเสียง
ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะ
ลองดูเนาะแต่
ค่ะ
ครับ
ไม่แน่นะเราเราเรากลัวจะเบิ้ลไง
ค่ะอ๋อ
กลัวเพราะว่าเขาไม่เบิ้ลนานแล้วอะกลัวจะเบิ้ล
ค่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นเก้าเก้าแปดหรือว่าหกหกแปดเนาะ
แปดแปดเออ เออใช่
ถูกต้องด้วย
ก็จะตีไหนต่อเนี้ย
แปดแปดแปดเก้า
โอเค
ค่ะ
เก้าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ